เรื่องอักโกสกะสูตร ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวรุวันอยู่ในเขตพระนครราชคฤห์ มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่ออักโกสกะ ได้ทราบว่าพราหมณ์ภารทวาชะโคต ได้ไปบวชเป็นบรรพชิตในสำนักของพระพุทธเจ้า ก็โกรธขัดใจ เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วด่าบริพาทพระพุทธเจ้าด้วยวาจาอันหยาบคายมิใช่ของสุภาพชน เมื่ออโกสกะพราหมณ์กล่าวอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามว่า พราหมณ์ ท่านมีญาติมิตรมาเยี่ยมบ้างไหม พราหมณ์ได้ทูลตอบว่า มีมาเป็นครั้งคราว พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถามต่อไปว่า พราหมณ์เมื่อมีญาติมิตรมาหาท่านเคยจัดของบริโภคหรือของดื่มต้อนรับแขกของท่านบ้างหรือไม่ พราหมณ์ก็ทูลตอบว่า ข้าพระองค์ได้จัดของบริโภคและของดื่มต้อนรับญาติมิตรในบางคราว พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามว่า ถ้าญาติมิตรผู้เป็นแขกเหล่านั้นไม่รับของบริโภคและของดื่มเหล่านั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ได้ทูลตอบว่า ของต่างๆเหล่านั้นเป็นของข้าพระองค์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า พราหมณ์ ข้อนี้ก็เป็นอย่างเดียวกัน เราไม่รับการด่าว่าของท่าน ฉะนั้นการด่าว่าก็กลับไปเป็นของท่านผู้เดียว ผู้ใดด่าโกรธตอบบุคคลผู้ด่า ผู้นั้นเราว่าบริโภคร่วมกันเรานั้นไม่บริโภคร่วม พระพุทธเจ้าได้ตรัสต่อไปว่า ผู้ไม่โกรธฝึกฝนตนแล้วมีความเป็นอยู่สม่ำเสมอ บุคคลที่ไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธ ชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้โดยยาก ผู้ใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธและมีสติสงบเสียได้ ผู้นั้นชื่อว่าปฏิบัติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่าย คือแก่ตนและผู้อื่น เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสอย่างนี้แล้วอโกสกะพราหมณ์คิดได้และเข้าใจ ได้กราบทูลว่าภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งมากเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงหรือส่องประทีปในที่มืดคนมีจักษุย่อมเห็นรูปได้ ข้าพระองค์มีความศรัทธาขอพระองค์พึงอุปสมบทข้าพระองค์อยู่ในสำนักของพระองค์ต่อไป เมื่ออโกสกะได้รับการอุปสมบทแล้วก็ได้ปฏิบัติอย่างไม่ประมาทมีความเพียรใช้ปัญญาพิจารณาในธรรมะต่างๆ จนถึงความรู้ที่แท้จริงอย่างแจ่มแจ้ง ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์